สวัสดี นี่วันนี้จะมาแนะนำ HI Korean ก็คือมันจะเป็น V shape belt ก็คือมันจะเป็นที่รัดหน้านะ รัดหน้าให้เป็น ตัว V มันเป็นของนำเข้าจากไต้หวัน ไต้หวันเกาหลีอ๋อใช่ ไต้หวันเกาหลี นะคะ ก็คือไม่ต้องเจ็บตัว เป็นสายรัดจะมารัดให้ดู ก็มีวิธีบอกข้างหลังนะ เนี่ยชื่อตามนี้เลย ก็เก๋ๆ มีวิธีบอกว่ารัดยังไงอะไรยังไงยังไงยังไงไงบอกอยู่นะ เขาบอกว่า เราอ่ะห้ามใส่แล้วก็นอนนะ มันจะไม่ดีคือเราควรจะพักผ่อนนะ ปกติใส่ก็เหมือนใส่ทำงานบ้านใส่อะไรอย่างเงี้ยโอเค คือ อย่าใส่นอนเพราะว่าการนอนเป็นการพักผ่อนนะ นี่จะเป็นอย่างนี้ ใครสนใจก็ถามได้นะ 290 ถูกๆ ไม่แพงเลย ทำศัลยกรรมแพงกว่านี้อีก <laughs> นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องเอาผมไปไว้ข้างหลัง นี่ มันจะดึงเอาตรงนี้ไว้ข้างหลัง จะดึงหูพอดี แล้วก็จะมีที่เกาะ หูจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำตรงนี้ อันนี้ก็ปรับให้มัน ตึงไม่ตึงแล้วแต่เรานะ ก็ประมาณนี้แหละ หูก็อยู่ตรงนี้ เพราะว่าไว้ใส่หู อันนี้ก็ใส่นี่ จะทำให้หน้าเราเป็น V shape คนที่หน้าออกเยอะๆก็ทำได้ ที่จริงมันจะปิดกับตรงนี้เลยนะ ก็นี้แหละ แล้วก็ใส่ เดินไปเดินมา มันก็ไม่เจ็บอะแต่หน้าจะตึง ตึงมาก หน้าจะตึงมาก โอเค นี่มารีวิวให้ดู ก็วันหนึ่งก็ใส่มาสัก60นาที 60นาทีก็คือ1ชั่วโมง ใส่สัก1ชั่วโมงก็ หรือใครชอบ คืออยากให้เป็นแล้วก็ใส่นานๆขึ้น นอนอาศัยอย่างนี้แหละ แล้วแต่คนชอบเพราะมันปรับได้อยู่แล้ว วิธีการซักเราก็ ง่ายๆ ไม่ยาก ก็ล้างสบู่ ตากแดด เพราะมันเป็นผ้าอย่างงี้ ห้ามใช้แฟบนะ พังนะ ก็นี่แหละ ก็ลองดู น่าจะได้แบบเป็นตัว V สวยๆนะคะ โอเค ฝากด้วย บ๊ายบาย